และนี่คือสกูตเตอร์รุ่นทายาทของ S2 นะครับ เรามาพบกับรุ่นใหม่ของ ES2 กับ E25 ครับ ไปดูกันครับผม สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาเจอกันกับผมภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับสกูตเตอร์รุ่นนี้นะฮะ E25 เนี่ยก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยว่ารุ่นนี้มันเป็นทายาทนะฮะของรุ่นที่ popular ที่สุดอย่าง ES2 นะครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะว่าต่อไปเนี่ยรุ่นนี้จะมีการเข้าชมวิดีโอนี้สูงมากๆนะครับว่ามันจะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นรุ่น next generation ของรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Segway นะฮะซึ่งตื่นเต้นมากๆที่เราจะไม่ได้รีวิวตัวนี้กัน เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้เนี่ยผมบอกเลยนะฮะว่ารอบนี้ผมจะมา unbox นะฮะแล้วก็จะรีวิวคร่าวๆเป็น first impression ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะแต่ว่าผมจะแบ่งเป็นอีก 2 วิดีโอนะฮะมันจะมีอีกวิดีโอนึงที่ผมจะทำพาทัวร์พาขี่นะครับซึ่งผมจะแยกเป็นอีกวิดีโอหนึ่งเลยจะได้เห็นกันชัดๆเลยว่าเวลาไปขี่รุ่นนี้เนี่ย feeling มันเป็นยังไง แล้วก็วิดีโอตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นวิดีโอเปรียบเทียบ ES2 ซึ่งก็คือรุ่นเดิมนะครับ E25 คือรุ่นนี้แล้วก็รุ่น Max ซึ่งผมว่าจะงงมากๆว่าเอ๊ะแล้วเราจะควรซื้อรุ่นไหนดี เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกไว้อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็แน่นอนวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะทำไทม์ไลน์ไปข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อจะได้จำวิดีโอไปดูได้ว่าอยากดูช่วงไหนอะไรยังไง กดดูใน description ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นลิงก์เปรียบเทียบวิดีโอนะครับ หรือว่าลิงก์พาขี่นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดู unbox กันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล่องเลย ตัวนี้เนี่ยกล่องตัวนี้เนี่ยมันมาใหม่นะฮะ tag ตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะฮะซึ่ง ES2 อันเดิมเนี่ยมันยังไม่ใช่สีนี้ กล่องใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็มีข้อมูลบางตัวที่เขาก็บอกมานะฮะ spoil ไว้นิดหน่อยว่าเขาจะบอกว่ามันเป็นรุ่นที่มียางแบบใหม่นะฮะ อันนี้มาก็เดิมๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวคู่มือนะครับ แล้วก็ชุดประกอบนะครับเดี๋ยวผมไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็โอ้โฟม คือ packaging ของ Segway เนี่ยมันอลังมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับสกูตเตอร์แบบทั่วไปผมบอกเลย คือมันเป็น packaging ที่แพ็คมาดีที่สุดตั้งแต่ผมขายสกูตเตอร์มานะฮะ นี่อันนี้โหโฟมคือไม่มีทางจะเป็นอะไรครับมาโอเคและนี่นะฮะก็เป็นของที่อยู่ในกล่องทั้งหมดนะครับผมก็คือรอบนี้เนี่ยเราแอบมีของกุ้งกิ้งมาด้วยนะฮะมันคือกระดิ่งนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเขาใส่มาให้ใน packaging เลยนะฮะดีมากๆนะฮะไม่ต้องไปนั่งหา third party แล้วอันเนี้ยก็คือชุดประกอบนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรไขควงหกเหลี่ยม แล้วก็น็อตนะครับมีคู่มือนี้เปิดเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้น็อตอันนี้คู่มือขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็อ่านเลยนะฮะมันมีเทอมการรับประกันมีสเปคอะไรอยู่ในนั้นนะฮะมีประแจ1ตัวมีน็อตอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 ตัว ถ้าตามสไตล์รุ่นก่อนมันจะเหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันกระดิ่ง มีวิธีใส่ให้ด้วย แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จตัวนี้ 42 โวลต์ ถ้าดูจากตาแล้วที่ชาร์จตัวเดิมกับ ES2 นะครับโอเคมาเรามาประกอบกัน ปึ๊บ อันนี้ย้ำนิดนึงนะฮะตอนประกอบเนี่ยมันจะมีขั้วเล็กๆ ไม่รู้ให้ตรงนี้กล้องดูจะเห็นหรือเปล่า เรียงจุกให้ตรงกันด้วยนะฮะไม่งั้นเวลาเสียบมันอาจจะเสียหายได้ ปึ๊บ เสียบไปปุ๊บ ลองเปิด test ดูสักรอบหนึ่ง เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยปิ๊บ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 เนี่ยแสดงว่าโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้มี O-ring ให้นะครับ O-ring เอาไว้กันน้ำนะอย่าถอดออกนะครับ แล้วเนี่ยอันเนี้ยผมสังเกตเพิ่มนิดนึงนะฮะคือตัวเนี้ย ตรงน็อตเนี่ยเขามีไอ้นี่ให้ด้วยนะเนี่ย เป็นเหมือนกับ buffer กันน้ำเข้าอ่ะมันคล้ายๆ O-ring แต่ว่ามันไม่เหมือนของรุ่นก่อน อันนี้มันจะเป็นแบบ มันเป็น plate ดูแน่นหนามากขึ้นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เช่นเดิมฮะตามสไตล์ของ ES2 ที่คงมาเหมือนเดิมก็คือน็อตเหลือ 1 ตัว ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ รุ่นนี้มีน็อตเพิ่มขึ้น 2 ตัวปกติ ES2 มันจะไม่มีน็อตตรงแกนหลังตรงนี้นะครับ ก็ใช้ได้ พูดถึงสกูตเตอร์ไฟฟ้านิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาสนใจสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย Segway เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทำด้าน Electric Vehicle มานานมากๆนะครับ จริงๆ Segway เนี่ยอายุแบรนด์เป็น 10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มี Ninebot นะครับมา Take over ไปเนาะซึ่งตอนนี้สกูตเตอร์รุ่นนี้เนี่ยถ้านับเวลาที่วิวัฒนาการมาเนี่ยก็เรียกได้ว่า ES2 เนี่ยใช้เวลามา 2 ปีกว่าๆนะครับ จริง ES2 เนี่ยผ่านมาแบบ หลาย minor version มากๆนะตั้งแต่เวอร์ชันสี silver นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ มีแบบ minor change เพิ่มน็อตตรงนี้เพิ่มฟีเจอร์ตรงนั้นหน่อยนะครับ คือ end user เนี่ยผมว่าไม่รู้หรอกนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นแบบคนขายไงเราจะเห็นว่าแต่ละ shipment เนี่ยจริง ๆ มันแอบมี minor change เล็ก ๆ นะครับ เช่นแบบอันหนึงที่ผมแบบชอบมาก ๆ เลย คือมันมีการเพิ่มรูตรงเนี้ยรูน็อตอยู่ตรงเนี้ย เป็นการเพิ่มรูจิกชิ้นยางตัวหนึ่งที่ generation แรกๆอ่ะมันชอบหลุดนะครับ แล้วเขาก็เพิ่มมา อันนี้ก็จิกเหมือนกันแหมยุงเนี่ย นะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มฟีเจอร์เล็ก ๆ น้อยๆ ซึ่งเวลา user ใช้เนี่ยมันไม่รู้หรอกนะครับ จะไม่มีใครรู้เลย มีศูนย์อะรู้ เพราะมันแบบมันแก้ปัญหาบางอย่างที่มีคน complain นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ กระดิ่ง อ่ะโอเค ดีดได้มีเสียงดัง โอเค อันนี้ก็เป็นการประกอบเรียบร้อยนะฮะน็อตเหลือ 1 ตัวได้ไขควงมา 1 อัน ทีนี้สำหรับใครที่เพิ่งเคยทำความรู้จักกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะบอกว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานหลากหลายประเภทนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางจาก ที่บ้านไปที่ทำงานเอาขึ้น BTS MRT เนี่ยพวกรุ่นพวกนี้ขึ้นได้นะครับคือ เราเอาไปขึ้นมาหลายรอบแล้วนะครับก็ขึ้นได้ลูกค้าก็เอาไปขึ้นกันหลายคนนะครับซึ่งก็เดินทางสะดวกเพราะมันเป็น last mile ที่เดินทางค่อนข้างสบายเนาะ อ่ะมาดูกันรุ่นนี้นะฮะมีอะไรบ้างนะครับผมและนี่นะฮะก็เป็นตัว E25 ที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยพร้อม Activate นะฮะเพราะว่ามัน Activate เหมือนเดิมทุกรุ่นนะครับผมเราข้ามตรงนั้นไปเลยดีกว่านะฮะและนี่เองก็จะเป็นสกูตเตอร์รุ่น E25 นะฮะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่เลยนะฮะก็เป็นคันเร่งแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นเบรกไฟฟ้าตัวนี้มีกระดิ่งติ้งตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นจอของรุ่นนี้เนี่ยก็จะบอกข้อมูลที่สำคัญไว้หมดทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับระดับแบตเตอรี่ ประเภทการขับขี่ว่าเราขี่ speed mode ที่อะไรนะฮะแล้วก็จะมี Bluetooth status ว่ามันพร้อมเชื่อมต่อแอปหรือเปล่านะครับซึ่งก็จะบอกอยู่ในจอนะครับซึ่งจอตัวนี้นะฮะยังจะมีการบอกอีกแบบหนึ่งซึ่งอย่าเจอเลยนะฮะซึ่งมันจะบอกเวลาเสียนะฮะมันจะเจอประแจสีแดงแล้วมันจะบอก error code มาถ้าเกิดเครื่องเสียนะครับผมซึ่งก็อย่าเจอเป็นดีนะฮะตรงนี้ไฟหน้านะฮะไฟหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าที่ได้รับการปรับปรุงที่ดีขึ้นนะฮะไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟ 2.5 วัตต์สว่างขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ถ้าเกิดไปดู detail จริงๆเนี่ยไฟของรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟที่กดลงพื้นนะครับอันนี้ผมอาจจะจ่อหน้าเข้ากล้องนะฮะ แต่ไฟจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าเราขี่ในระดับถนนเนี่ยแต่ไฟมันจะกดลงพื้นเสมอนะครับไม่ว่าเครื่องเนี่ยมันจะเหมือนแหงนขึ้นนะครับถ้าดูตามองศาเนี่ยมันเหมือนจะแหงนแล้วไฟคุณจะชี้ขึ้นฟ้านะครับแต่ว่าในตัวบล็อกของไฟมันเองเนี่ยมันมีการกดองศาลงนะครับเพื่อให้เนี่ยลองดูที่แสงที่มือผมก็ได้นะครับมันจะมีการกดองศาลงเพื่อให้ไฟเนี่ยมันลงมาอยู่ที่พื้นอยู่ดีนะครับซึ่งอันนี้เป็น detail ที่ Ninebot เนี่ยทำได้ดียังไงก็ดีอย่างนั้นนะครับตรงนี้ลามลงมาตรงนี้ไม่ใช่ถุงตะขอเซเว่นนะฮะไม่ใช่ตะขอแบบเอาไว้ห้อยถุงพอห้อยทีไรเนี่ยขาดทุกลายนะฮะเตือนไว้ก่อนเลยตัวนี้มันเอาไว้ล็อกกับข้างหลังนะครับเวลาพับนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่ built-in มาในตัวเฟรมนะครับซึ่งแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยรับประกันแบบดีมากๆนะฮะแล้วก็ กันน้ำเนี่ยถึงระดับ IPX7 นะครับ X7 เนี่ยคือจับจุ่มน้ำได้ 30 นาทีครับก็สบายๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยระดับน็อต3ตัวนี้เหมือนเดิมเลยคือเอาไว้ต่อแบตเตอรี่เสริมนะครับขอดูแบตเตอรี่เสริมหน่อย อ่ะ นี่อันนี้คือแบตเตอรี่เสริมนะครับแบตเตอรี่เสริมเนี่ยเวลาได้มานะครับเราก็ต่อป้าบตรงนี้เนี่ยมันทำให้สเปคเนี่ยมันแรงขึ้นแต่อันเนี้ยขายแยกนะครับผมตัวนี้ขายแยกซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถต่อได้ซึ่งถ้าเกิดเราอยากได้ระยะทางเพิ่มขึ้นเราอยากได้ speed เพิ่มขึ้นภายหลังซื้อแบตเตอรี่เสริมไปต่อได้นะฮะลามมาข้างล่างตรงนี้เป็นจุดชาร์จไฟชาร์จไฟชาร์จกับอะไรก็ชาร์จกับไอ้นี่นะฮะอะแดปเตอร์มีให้ในกล่องนะฮะไม่ต้องซื้อแยกเหมือน iPhone 12 เนาะเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้ป้าบชาร์จ4ชั่วโมงเต็มนะฮะน้องตากล้องยิ้มแย่นะครับใช้สาวก iPhone นะเสียใจด้วยผมใช้ Android ตรงนี้เนี่ยชาร์จไฟบ้าน4ชั่วโมงเต็มนะครับสามารถพกพา charger ได้สบายๆนะครับผม ลงมามีอะไรอีกนะฮะตรงนี้เป็น reflector นะครับทางด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวามีหมดเลยดีมากนะฮะเพราะเวลาคนขับรถเนี่ยเวลาเจอเราเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันมาได้ทุกทางนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็น safety concern ที่ดี ลงมาตรงนี้มีอะไรอีกนะฮะยางนะครับยางแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นจุดเด่นจุดดีของรุ่นนี้บอกเลยนะฮะยางรุ่นนี้เนี่ย มันขยายขนาดขึ้นมาเป็น 9 นิ้วนะฮะยาง 9 นิ้วคืออะไรถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยดู monowheel มานานจะรู้ว่าสกูตเตอร์รุ่นแรกสุดที่เราทำเนี่ยน่าจะ monowheel Air นะฮะ Air เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ตั้งแต่ล้อ 5.5 นิ้วอะวงแค่เนี้ยนะฮะไอ้วงแค่นี้เนี่ยมันดีแหละครับมันเบาแต่ว่าปัญหาคือเวลาขี่แล้วเจอแบบซักท่อ PVC ประมาณเนี้ยครับมันจะสะดุด พอล้อมันเล็กนะฮะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับล้อ 9 นิ้วเนี่ยซึ่งมันใหญ่เนี่ยมันสามารถบดข้ามไปได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้มันขยายวงล้อมาเพิ่มอีกนิ้วหนึ่งนะครับทำให้กลายเป็นสกูตเตอร์ที่ล้อค่อนข้างใหญ่ซึ่งมันขี่สบายขึ้นเพราะว่าอะไรอีกเพราะตรงนี้ฐานตรงท้องเนี่ยมันยกขึ้นมาสูงขึ้นอีกนิดนึงไอ้นิดนึงเนี่ยมันทำให้เวลาเราขึ้นพวกลูกระนาดอะไรพวกนี้เปอร์เซ็นต์ในการขูดมันก็จะต่ำลงนะฮะแต่จริงๆจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะฮะซึ่งเป็น main feature นะครับซึ่ง ผมได้ยินมารอบแรกบอกตรงคือไม่อินนะฮะไม่เข้าใจคือ Segway เนี่ยจะส่งบีฟมาให้เราก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะพัฒนารุ่นนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับเราก็ นะฮะแต่เราดูแล้วเฮ้ยนี่มันดูข้างนอกมันเหมือน ES2 แบบเป๊ะๆเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ minor detail E25 คือดีอ่ะเขาคิดมาดีมากๆนะฮะซึ่งตัวเนี้ยยางอันเนี้ยเป็นยางที่เขาให้ชื่อภาษาอังกฤษมาว่า Duo Density นะฮะทำไมต้องเป็น Duo Density เพราะจริงๆมันมี2 material อยู่ข้างใน ข้างนอกเนี่ยดูเผินๆมันก็เป็นยางนะฮะยางธรรมดานะฮะดีดก็โป๊ะๆแต่ข้างในเนี่ย แทนที่มันจะเป็นยางตันเหมือน ES2 รุ่นก่อนนะฮะหรือจะเป็นยางลมแบบแม็กนะฮะซึ่งมันไม่ใช่ทั้งสองอย่างมันแทนที่อากาศข้างในเนี่ยด้วย PU foam นะฮะทำให้ คุณลักษณะของยางตันแล้วก็ยางลมเนี่ยมันมา merge กันนะครับยางลมเนี่ยข้อดีมันคือนุ่มแต่ว่าข้อเสียมันคือรั่วนะครับยางตันข้อดีมันไม่รั่วข้อเสียมันคือกระด้างนะครับซึ่งการเอา merge 2ตัวอย่างนี้เข้ามาด้วยกันเนี่ยมันทำให้รุ่นนี้มันนุ่มเป็นพิเศษนะครับในขณะที่ ไม่ต้องคอมโพมไมซ์อะไรเลยนะครับเพราะมันไม่รั่วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้รุ่นนี้เนี่ยถือว่าดีขึ้นมากๆและมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่อยู่ด้านหน้านะฮะข้อดีของมอเตอร์ขับหน้าเนี่ยที่ผมชอบจริงๆเลยนะฮะคือการกระจายของน้ำหนักนะฮะการกระจายของน้ำหนักแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาผมพับนะครับ ผมสามารถยกมือเดียวได้ โดยที่เครื่องอ่ะสมดุลอันนี้นี่ผมต้องทำอย่างนี้ ปุ๊บนี่มันยกมาอย่างเงี้ย แล้วมันถ่วงหน้ากับถ่วงหลังเท่ากันนะครับทำให้เวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ยมันยกสบายนะครับ สมมุติว่าผมจะขึ้นฟุตบาทผมก็ยกแต่คอล้อหลังมันก็ไม่ได้ถ่วงนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ขับหลังอย่าง Max เนี่ยยกทีนี่คือแบบหนักอะนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อที่ผมชอบกับมอเตอร์ขับหน้านะครับมัน weight น้ำหนักได้ดีนะครับซึ่งตัวเนี้ยมอเตอร์ขับหน้า300 วัตต์ สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยพอแล้วนะครับ ซึ่งผ่าน Safety Regulation ของแทบจะทุกประเทศในโลกในด้านของ Speed Limit นะครับซึ่งก็ดีแล้วแหละมาตรงนี้นะครับเป็นแมทยาง ตัวนี้เป็น material เดิมๆนะครับกับ ES2 เนี่ยตัวนี้เป็นแมทยางมี texture ให้เล็กน้อยนะครับเพื่อ grip ได้ดีนะครับผมมาด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของบังโคลนนะครับบังโคลนตัวนี้ เหมือนแบบถอดแบบมาจากพี่ใหญ่อะเหมือนถอดแบบมาจากแม็กเลยนะครับมีไฟเบรกด้านหลังกดเบรกปุ๊บแล้วก็จะกระพริบนะเครื่องแอบดับไปแล้วนะบทนานนี่กดเบรกแล้วก็จะกระพริบนะครับซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะครับก็ดีเวลาเราไปขี่กลางคืนนะมันก็ปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ตัวจะงอยของบังโคลนเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะฮะ มันย้อยลงมาไกลขึ้นทำให้โคลนมันไม่ดีดนะครับผมและแน่นอนมี built-in ขาตั้งนะครับ built-in ขาตั้งผมจะทำไงเลยเนี่ยปื๊ดมาด้านนี้แล้วกันอ่ะนี่ built-in ขาตั้งมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับผมซึ่งการ built-in ขาตั้งก็ดีอย่างนะฮะมันทำให้มันติดอยู่กับตัวเครื่องแน่นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเจาะอะไรเพิ่มและที่สำคัญที่ผมแบบชอบมากๆเลยชอบมาตั้งแต่รุ่นเก่าๆของ Ninebot แล้วคือถ้าเรามองจากกล้อง top view เราจะเห็นว่า มันแอบยื่นมานิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสกูตเตอร์ที่คิดมาไม่ดีเนี่ยแม้กระทั่งขาตั้งก็ทำให้ชีวิตเราเจ็บปวดได้เพราะมันเขี่ยยากนะครับบางอันเนี่ยมันไม่ทำจะงอยออกมาข้างนอกเนี่ยเวลาจะแงะขาตั้งมันออกมาทีนึงเนี่ยก็คือต้องล้วงเข้าไปซึ่ง Segway เนี่ยก็คือดันปึ๊ก ตั้งเลยนะครับและองศาก็เอียงกำลังดีนะครับผมต่อไปในเรื่องของการพับแอบพับให้ดูไปหลายรอบแล้วในรีวิวนี้การพับยังใช้แบบเดิมซึ่งดีแล้วฮะกรุณาคงแบบนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าการพับอย่างเงี้ยมีข้อดีประมาณ2อย่างที่ผมชอบมากๆอย่างแรกเลยคือมันพับง่ายอ่ะมันเหยียบครั้งเดียวแล้วมันก็ลงเลยนะฮะซึ่งมันเป็นอย่างนี้ปึ๊ก นี่ ปั๊บ ไม่ต้องมานั่งแกะนู่นหักนี่พับลงคือจริงๆแล้วอ่ะเอามือจับแฮนด์แล้วเอาเท้าเหยียบเนี่ยคือเครื่องมันจะพับลงมาเลยนะฮะนั่นคือข้อดีอย่างแรก ข้อดีอย่างที่2ข้อพับแบบนี้เนี่ยพับเสร็จเนี่ยมันไม่มีส่วนจะงอยเด้งขึ้นมาเหมือนรุ่น Max เนี่ยคือผมไม่ค่อยชอบการที่มันมีไอ้สามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้มันทำให้มันกินที่นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะแบนราบไปเลย ทำให้เวลาเราพับเก็บเนี่ยมันสามารถพกพาได้ง่ายนะครับ ทีนี้ทีเด็ดอีกข้อหนึ่งนะฮะคือตรงนี้นี่ด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้ตอนเมื่อกี้น่าจะเห็นไฟระเรืออยู่ข้างล่างนะฮะแน่นอนฮะรุ่นนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ของ Ambient Light ไว้ซึ่งไฟเนี่ยก็สามารถปรับได้ง่ายๆเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ผมเอามือถือนะครับมาเปิดแอปแพรปุ๊บเนี่ยสามารถต่อปุ๊บแล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดของไฟนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะฮะชอบสีอะไร มันเป็นไฟแบบ LED นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามในแอปเลย ซึ่งทำให้เราสามารถบอกคนที่ขับรถตามหลังเรามาได้ตอนเราขี่กลางคืนเนี่ย แล้วก็อย่างที่ 2 คือมันก็สวยดีนะฮะ เวลาเราไปขี่มันก็จะเด่นมากเหมือนมีออร่านะครับ เวลาเราขี่สกูตเตอร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆ คนที่ใช้รุ่น ES2 เนี่ยชอบมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครดูมาถึงตรงนี้นะฮะอาจจะเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มันหายไปนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยโช้คหายนะฮะโช้คหาย เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้มันใช้ยางแบบ Dual Density ไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาคงคิดมาแล้วแหละว่ามันคงไม่จำเป็นแล้วสำหรับการมีโช้คข้างหลัง เพราะฉะนั้นตอนนี้การที่เรามีล้อที่นุ่มมากๆ แล้วก็ใหญ่ทำให้โช้คข้างหลังหายไปนะฮะเหลือแต่โช้คข้างหน้าอยู่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้แอบ spoil นิดนึงว่าตอนที่ผมไปลองขี่มาเนี่ยมันก็ดีนะครับ มันก็ดีแปลว่าคือมันนุ่ม แต่มันไม่ได้นุ่มแบบนุ่มไปเลยขนาดนั้น คือการนุ่มของอันเนี้ยผมว่ากำลังดีแล้ว เพราะว่าเวลาขี่มันก็ไม่ยวบไม่อะไรด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคนละ feel กับการขี่ ES2 นะฮะ แต่ว่าล้อตัวเนี้ยก็โอเคเลยดีนะฮะ ทีนี้มาถึงข้างหลังนะฮะ จุด peak อันสุดท้ายของเขาเนี่ย ซึ่งผมกักมาไว้พูดท้ายสุดเลยนะฮะ คือตัว magnetic brake นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยเป็น magnetic brake มันคืออะไรนะฮะ magnetic brake เนี่ยมันคือระบบการเบรกแบบใช้ไฟฟ้ามาเหนี่ยวนำแม่เหล็กนะฮะ แต่เดิมเนี่ยสกูตเตอร์เนี่ยถ้าเป็นเบรกไฟฟ้าเนี่ยมันจะเบรกได้ที่เดียวตรงที่มอเตอร์มันอยู่นะครับ เพราะมันเหมือนมันปล่อย current กลับหลังใช่ไหมฮะ มันก็จะหน่วง ทีนี้วิธีเบรกของ ES2 มันก็จะกดบังโคลนซึ่งตัวนี้ก็กดได้นะฮะ แต่ตรงเนี้ยเขา built in มาอีก 1 ชุดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเบรกเนี่ยระยะเบรกเราจะสั้นลงทำให้ตัวนี้รวมๆแล้วมีการเบรกทั้งหมด 3 จุด ไม่ว่าจะเป็น magnetic ข้างหน้านะครับ ข้างหลังแล้วก็บังโคลนตัวนี้ก็เลยทำให้ระบบการเบรกเนี่ยดีขึ้นนะครับ รวมถึงการเร่งการอะไรเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเลขจะเหมือนเดิม แต่จากความรู้สึกที่ผมไปขี่แล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าตัวนี้มันแรงขึ้นกว่า ES2 อีกนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ แต่เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะไปดูตัวเลขสเปคกันครับ ไปดูกันสำหรับสเปคของเจ้ารุ่น E25 นะครับผมซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วในซีรีส์ของรุ่นนี้เนี่ยมันมี E22 E25 แล้วก็ E45 นะครับ ซึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดเนี่ยมันจะเป็นรุ่นกลางเสมอ เพราะว่ามัน balance กำลังดีทั้งในด้านของราคา speed น้ำหนักนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะอธิบายรุ่น 25 รุ่นเดียวแล้วกันนะฮะ 25 คืออะไรนะครับ 25 คือระยะทางที่มันขี่ได้คือ 25 กิโลนั่นเอง meaning คือ E22 ก็ขี่ได้ 22 กิโล แล้วก็ E45 ซึ่งก็คือรุ่นติดแบตเตอรี่เสริมเนี่ยก็จะขี่ได้ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยทำความเร็วได้สูงสุด 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 25 กิโลเมตร ชาร์จที 4 ชั่วโมง แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 6 แอมป์อนะครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นแบตที่ขนาดกำลังดีนะฮะเป็นแบตลิเธียมไอออนลิเธียมไอออนเนี่ยย้ำไว้อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งทำความรู้จักสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ รถแบบอย่างเงี้ยสกูตเตอร์อย่างเงี้ยฮะมันจะมีตั้งแต่ราคาแบบ 2-3 พันบาท ซึ่งลูกค้าเนี่ยเอาจริงถามบ่อยมากนะฮะว่า ทำไมมันแพงจังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนใหญ่มันจะไป key เนี่ยมันจะอยู่ที่แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่เนี่ยถ้าถูกๆเลยมันจะมีแบตประเภทที่เรียกว่า lead acid นะฮะหรือกรดตะกั่วนะครับแบตกรดตะกั่วเนี่ยมันจะเป็นแบตที่ชาร์จนานอายุน้อยหนักนะครับซึ่งมันจะตรงข้ามกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยจะเป็นแบตที่เราใช้ในมือถือหรืออะไรพวกนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งแบบพวกรถยนต์รุ่นใหญ่ๆหน่อยนะครับซึ่งคุณสมบัติมันก็จะตรงข้ามเลยก็คือชาร์จเร็วน้ำหนักเบานะครับวิ่งได้ไกลนะครับคายประจุช้าว่าไป ซึ่งอันนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับ ลามตรงนี้ลงมาเนี่ยอันนี้เป็นจุดชาร์จไฟเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์รุ่นนี้เนี่ยมันคือมอเตอร์ 300 วัตต์นะครับซึ่งมันจะ max power output เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700 วัตต์ มอเตอร์ 300 วัตต์ตัวนี้สามารถขึ้นเนินได้ 15 องศานะครับ ซึ่งถือว่ากำลังโอเคนะครับอาจจะไม่ได้แรงพุ่งเป็นจรวดแต่ว่าตาม speed ที่ผมลองขี่มาเนี่ยผมว่ากำลังดีนะฮะถ้าอยากได้แรงกว่านี้นิดนึงก็จะลองเทียบกับ max ที่ประมาณ 350 วัตต์ได้นะครับสำหรับ rate การกันน้ำของเครื่องนี้อยู่ที่ IPX4 นะครับ X4 แปลว่าอะไรนะครับ 4 เนี่ยก็เป็นเลขหลังนะครับเลขหลังคือเลขกันน้ำซึ่ง rate ในการกันน้ำระดับนี้เนี่ยก็คือจากที่ผมเคย test มาจากรุ่นก่อนๆที่เรตติ้งเดียวกันเนี่ยก็คือฝนตกปรอยๆเนี่ยไม่เป็นไรขี่ลุยได้นะครับขี่ลุยได้คือน้ำแบบเป็นแอ่งเป็นแอ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ขี่ทะลุไปเลยไม่เป็นไรนะครับแต่ห้ามแช่ห้ามจอดแช่ ตรงนี้ยังไงก็เป็นมอเตอร์ ถ้าเราจอดแช่ทิ้งเอาไว้เนี่ยน้ำมันอาจจะซึมขึ้นมาได้นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ ไม่แนะนำแล้วกันนะครับผมในส่วนต่อไปนะฮะน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 14.4 กิโลนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างไปทางเริ่มจะหนักนะครับเริ่มจะหนักแต่ว่าสมดุลดีนะครับสกูตเตอร์เนี่ยคือสำหรับผมนะครับผู้ชายผมมองว่ายกผมไม่ถนัดผมไม่ถนัดมือซ้ายนะครับยกมือซ้ายก็ สั่นๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดยกมือขวาผมว่าสบายๆนะไม่อะไรแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดให้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงมายก ผมว่าเริ่มจะไม่แนะนำแล้วนะครับเพราะว่า 14 กิโลก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดสนใจสกูตเตอร์รุ่นเบาผมแนะนำไปดู T15 เดี๋ยวหาใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะฮะ T15 ก็จะตอบโจทย์สกูตเตอร์รุ่นเบานะครับผมสำหรับรุ่นนี้เนี่ย เป็นโครงที่ ดีเลยนะฮะก็คือแน่นหนานะครับ ตัวนี้รับ load ได้อยู่ที่ 100 กิโลกรัมนะครับ100 กิโลกรัมแบบ Segway นะแปลว่าอะไรแปลว่า คือจริงๆแล้วอ่ะเราขายรุ่นไหนมาเขาก็เคลม max load 100 กิโลทุกรุ่นเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ ย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะครับมันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เรา test ให้ดูแล้วว่ามันรับได้กี่คนรับได้กี่โลนะครับ จริงๆไอ้โครงเนี่ยมันไม่หักหรอกนะฮะยังไงมันก็ไม่หักเท่าที่ผมขายมาผมไม่เคยเจอลูกค้าขี่โครงหักสักคนแต่ว่าที่ผมว่า max load ที่เขาเคลมไว้เนี่ยคือ ระยะทางในการเบรก มันจะยาวขึ้นนะครับพอสกูตเตอร์มันหนักเนี่ยมันก็จะระยะเบรกมันจะแย่ลงนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็คืออันตรายนั่นแหละและสกูตเตอร์ก็ไม่ได้เหมาะกับการไปขี่2คนยืนด้วยกันหรืออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อลูกค้าจะทำก็อย่าเลยนะครับมันทรงตัวยากและนี่นะฮะก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น first impression นะฮะกับรีวิวแบบที่ผมมองว่าผมเล่าได้ละเอียดระดับหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อผมมองว่าน่าจะให้ข้อมูลที่ดีให้กับลูกค้าได้นะครับผมซึ่งอย่าลืมไปดูคลิปที่ผมพาขี่นะครับแล้วก็คลิปที่ผมพาเทียบรุ่นที่เดี๋ยวจะมีต่อไปหลังจากนี้นะครับผมซึ่งน่าจะให้ข้อมูลได้ครบถ้วนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ายังไงแล้วมันก็ยังไม่ครบอยู่ดีนะครับผม ผมแนะนำว่าโทรมาหาเรานะครับโทรมาหาเราหรือไลน์มาหาเราก็ได้ถ้าจะโทรมาที่ 021147141 นะครับผมโทรได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับมีคนรับตั้งแต่ 8:30 นยันเที่ยงคืนนะครับโทรมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นทาง LINE แอดก็เช่นกันนะครับ @monowheel หรือว่าดูข้อมูลในเว็บได้ที่ www.monowheel.bike นะครับผมแล้วก็สามารถมาทดลองของจริงได้ที่ถนนบรรทัดทองนะครับซอยจุฬา 28 ซึ่งเป็นศูนย์ของเรานะฮะหรือว่าตัวแทนจัดจำหน่ายอื่นๆซึ่งแน่นอนนะ E25 เนี่ยผมว่าทั่วประเทศแน่นอนนะครับเพราะว่าแม้ทั้ง ES2 เนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้คือมีอยู่ประมาณ 70 กว่าสาขานะครับทั่วประเทศเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มาแทนเดี๋ยวมีตัวแทนจัดจำหน่ายเพิ่มเพียบแน่นอนนะครับก็ยังไงขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับวันนี้ผมภูมิไปแล้วครับสวัสดีครับ